มื้อใดก็ยัดให้แต่เอื้อยเมตตายัดให้แต่เอื้อยเมตตาบ่คิดสิยัดให้อ้อยบังเลย
โอ้
มื้อนี้จังใด
มันละยัดทั้งสองคนเนาะบักอันนี้เนาะ
ก็ต้องยัดให้อ้อยคือกัน กูต้องนำไปแล้วมื้อนี้ต้องนำ
โอ้แม่นมันอัน โธ่ มึงคือเก่งแท้บักอันนี้ มึงสิเอาเบิดทั้งสองเลยบ่นี่หึ โอ้
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
นั่งถ่ายบุญจันทร์อยู่นี่ล่ะ
สิไปอีกแล้ว
เอากับสิไปสิเป็นอย่างนี้มันสอเนาะตกกระได
ยังไปแต่สองคนเว้ย
เอา
ไปไปไป
บ่ไปสองคนสิให้ไปจังไหนก็ไผ
มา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 
เอา
สาวเมตตา
อ้าย
มา
ไปอีกแล้วบ่
ไปอีกแล้วมามา
มื้อนี้ยัด
อยากอยาก
หลายๆเด้อ
อ่ะอยากได้หลายๆโบก
โอเค
เดี๋ยว
ให้ข่อยนำแหน่จักโบก
มามา บ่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 เด็กน้อยนั่นเดี๋ยวฟ้าเอา
สิเพื่อดอกให้เอื้อยกินก่อนแซ่บๆ
มาฟ้ามา
โอ้ย
ไปกันเด้อ
บ่เด็กหน่อยเด้อไปสาวแล้วเด้อ
มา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 
ไปสาวก็หาเองแต่ละผู้พงผู้บ่าวนั่นอันนี้
มามาฝากประหยัดเนี่ยอยากแห้งนี่
หอดเจ้ากับเป้า
ยัดอยู่สองคนแสบอยู่สองคนล่ะ เฮ้ย หมู่ใดก็ยัดให้แต่เอื้อยเมตตายัดให้แต่เอื้อยเมตตา บ่คิดสิยัดให้อ้อยบังเลย
โอ้
มื้อนี้จังใด
มันละยัดทั้งสองคนเนาะบักอันนี้เนาะ
ก็ต้องยัดให้อ้อยคือกัน กูต้องนำไปแล้วมื้อนี้ต้องนำ
โอ้แม่นมันอัน
ฮึ
เก่ง โธ่ มึงคือเก่งแท้บักอันนี้ มึงสิเอาเบิดทั้งสองเลยบ่นี่หึ โอ้ นับมือนับเว้นเลยเนาะบักนี่ มันก็สร้างเก่งเอากระโดดแท้เนาะ โอ้ย
มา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  เฮ้ยล่ะ โอ้ยใหญ่หลายเลย
โอ้ย
เอามาเอามา
หอมบ่หอมบ่ ยัดยัดหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ย เขาเนี่ยเขา
เขาจังไดเอาอ้ายบ่ได้เอามาบ่
บอ
ดมเบิ่งก่อน
หอม
เออหอมกันยัดได้หลาย
อุ้ยเฮ็ดยังไงเข่าละบ้านี่ฮะ
ไอ้
ยัดให้ข่อยนำแน่
หยัง
บอ
บ่ยัดบ่ได้ดอกนางมื้อนี้
อู้อีหยังบัดทอดย่ามข่อยคือเป็นจังซี่
บ่ได้เอาเข้ามา
เอา
เอา
ถ้าซั่น
เขาบ่มี
ต้องลบไปเอาเขาได้อยู่บ่
บ่ละข่อยขี้ขลาดไป
เสียไอ้เอาเขาอีกบ่
ถ้าซั่น เออถ้าซั่นเฮาเฮาจังลบเมื่อ
เอออ้ายนั่นล่ะเป็นผู้เอาเขา
แม่นหยังก็สู
ไอ้เป็นคนเอาเขาบ่
แม่นเอาเขาเลยอ้าย
ไอ้เอาเขา
แม่นเว้าอีหยังกันก็เดี๋ยวนี้อันเอิ้นกันมายัดทั้งสองนี่บ่แม่
เอากันยัดทั้งสองเลยแม่แนวอยากเนาะ
เออ
โอ้อีอันนี้ก็แสลนน้ำเขาได้มึงนี่
เอาซะนี่
แซ่บได้แม่
สวายก็อยากคือกัน
โอ้ย
น้องมันอยากแม่
แม่นยัดน้ำกันบ่เป็นหยังดอก
ก็ยัดให้มันนำ
กันละ
เปลี่ยนกันกิน
อืม
จึงได้จึงสร้างให้เป็นเอาแท้เนาะแลนมาให้เขายัดอยู่ทั้งสอง
เอาแต่แบ่งกันกินเถอะแม่
แบ่งหยัง
น้องมันก็อยากเป็นน้องมันก็อยาก
หูจังซี่ก็หูแบ่งกันกินสันติ
เฮ้ย ไม่แบ่งที่แต่แม่อยากใช่ป่ะ
นี่เด้เจ้ายิบ
นี่เอา
เออคันเจ้าอยากก็สิยัดเพื่อน
ใส่ตัว
เออแต่
เอ้า
มันบ่มีแตะเขาบ่เดี๋ยวเขามา
โอ้ย
เป็นหยังเก็บไปนั่นแหละ
เสียวจักบอกเลยแม่
อัน อันงับยัดยัดนี่มันยัดอันนี้บ่สั่น
ยัดยัดบอกบอกม่วงเอา
โอ้ยกูก็ว่าตั้งแต่เอิ้นกันมายัด
เอา
ยัดอีหยัง
ยัดหยัง
ว้าย
แล้วขึ้นไปหอดไสแม่
ขนาด
หอยขึ้นไปหอดเบิดนั่นล่ะ
โอ้ ยขนาดเต่ามัน
เอานี่ละแห้งคืดหลายอย่าสิมาเว้าได้
เอาเอาไปยัด
ถ้าบ่ให้อ้ายเพิ่นยัดให้เจ้าก็ยัดให้ข่อยเด้อแม่เด้อ
ห่วย เฮ้ย แม่นบ่บูนี่กูมาหอดซ้ำซาว่าญาติบ่เข้าเข้าบ่มีญาติกูบ่มานี่กูว่าญาติเก่าหมดพวกหมู่นี่
แจกโลด